สวัสดีครับนะครับ มาชมนะครับเอาหัวอาหารให้วัวนะครับ ตอนเช้านะครับ ก่อนกินหญ้านะครับ ต้องให้หัวอาหารก่อนนะครับ อาหารเสริมนะครับ วัวกินอาหารเสริมนะครับ ตอนเช้านะครับ อาหารเสริมก่อนนะครับ ก่อนค่อยกินหญ้านะครับ บำรุงก่อนนะครับ แย่งกันกินเลยนะครับ กินไม่อิ่มนะครับ บำรุงก่อนนะครับ กินอาหารเสริมไปสักก่อนนะครับ แล้วค่อยตามด้วยหญ้านะครับ ต้องบำรุงก่อนนะครับ ยามเช้านะครับ ครับ กินอาหารเสริมแล้วก็หญ้าตามมานะครับ แล้วก็กินหญ้านะครับ ไก่ก็แย่งกินนะครับ ไก่นะครับ อาหารเสริม ตามไปด้วยหญ้านะครับ แล้วค่อยเอาหญ้ามาให้กินนะครับ แล้วก็หญ้ามาให้กินต่อนะครับ รับชมต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นหญ้านะครับ กินอาหารเสริมแล้วต่อไปก็เป็นหญ้านะครับ ต่อไปเป็นการนะครับ ขั้นตอนก็เอาหญ้าให้วัวนะครับ ต่อไปนะครับ กินอาหารเสริมแล้วก็กินหญ้าต่อนะครับ แต่ละขั้นตอนนะครับ กินอาหารแล้วก็ต้องมากินหญ้าต่อครับ บำรุงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบข้าวนะครับ ตัดใบข้าวมาให้วัวนะครับ หญ้าตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีนะครับ ต้องกินใบข้าวไปซะก่อนนะครับ กินอาหารเสริมแล้วก็กินหญ้า แต่ตอนนี้เราตัดใบข้าวมาให้กินก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ วิธีการเลี้ยงวัวนะครับ แต่ละขั้นตอนนะครับ กินใบข้าวนะครับ ตัวนี้กินใบข้าวนะครับ แย่งกันกินนะครับ กินอาหารเสริมแล้วก็มากินใบข้าว จะได้โตไวๆนะครับ วัวเงินแสนนะครับ วัวเงินแสนนะครับ กินอาหารเสริม แล้วก็กินใบข้าวต่อ บรรยากาศบ้านนอกครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ก็เลี้ยงงัวคือเก่านะครับ เลี้ยงงัวแบบธรรมชาตินะครับ วิถีชีวิตชาวนานะครับ ปลูกทุกอย่างนะครับ เลี้ยงวัวนะครับ ปลูกผักเลี้ยงวัวนะครับ ทำไร่ทำนานะครับ ต้องทำทุกอย่างนะครับ ก่อนไปทำงานนะครับ เอาหญ้าให้วัวก่อนนะครับ ก่อนไปทำอย่างอื่นนะครับ บรรยากาศนะครับ ยามเช้า เอาหญ้าให้วัวนะครับ ให้อาหารเสริมก่อนนะครับ ก่อนออกไปทำงานนะครับ ต้องทำทุกอย่างครับ ขอบคุณนะครับ ทุกกำลังแรงใจนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้ชมคลิปหน้าต่อไปนะครับ สวัสดีครับ